และนี่คือความภาคภูมิใจของคนเขมร vannda แรปเปอร์หนุ่มชื่อดัง เจ้าของเพลงฮิตติดหูอย่าง Time to Rise
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជំរាបសន្តានឲ្យបានដឹង
ที่ฟังกี่ครั้งก็ต้องโยกหัวตามแทบหลุด ผู้ที่สร้างเสียงฮือฮาให้ชาวต่างชาติได้รู้จักประเทศเขมรมากขึ้น และในพิธีปิดการแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีส เขาได้ขึ้นแสดงโชว์ดุเดือดจนทำให้เวทีร้อนแรงไปตามจังหวะแรป เรียกได้ว่าเวลานี้ต้องยกให้เขาขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกได้เลย